สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็ได้มาที่บ้านหนองบัวบานค่ะ ได้ยินว่า แม่กาย เว้าให้ฟังว่า ไทบ้านเพิ่นนี่ล่ะ มีดอกไม้ โชคลาภแล้วก็จุดธูป ตัวเลขออกมาสวย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ ว่าตัวเลขสิออกมาเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่กายค่
สวัสดีครับแม่กายครับสวัสดี
จ้า
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สิพามาเบิ่งกกดอกไม้นำโชคเพิ่นเกิดสองดอก แต่ก็ปกติสิบ่เคยเกิดสองดอกอันเดลีจักรพรรดิแม่นบ่
โอ
จ้า
พี่ดอกหนึงน่ะจ้า
้ โอ
นี่ดอกหนึง้น่ะจ้า
ครับครับครับ
บ้านนี้เจ้าของเพิ่นได้มาจุดธูปไว้แล้วจ้ะพี่
โอ้
โอ้ครับครับครับโอ้เดี๋ยวขออนุญาตเด้อครับเด้อ
ตั้งแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็ว่าโศกคักคันจังซี่นั่นจักสิแม่นบ่แม่นเนาะ
จ้า
เฮาก็รอความหวังว่าอยากให้แม่นน่ะนะเนาะ
จ้าจ้า
โอ
เพิ่นจุดได้
้ อันนี้จุดมือนี่หรือมือ
ตัวเลข
จุดมื้อวานนี่จ้ะจุดมื้อวานนี่
ว่านนี่นะ โอ้จุดมือว่านนี่ครับ
มื้อวานนี่เป็นที่วันที่9แม่นบ่
ค่ะวันที่9ค่ะ
มื้อนี้วันที่ 10
โอ้ดอกไม้จักรพรรดิออกดอกงามค่ะ
เดลีจักรพรรดิจ้ะเดลีจักรพรรดิ
โอ้
โอ้เดรี่
เดลีจักรพรรดิ
เอออันนี้จังเป็นต้นหยังบ่ลืมซื้อมันแล้วนี่ออกหมดเบิ่งดูพุ่นพุ่นน่ะออกหมดใส่หลายอยู่ซุมเนี่ย
เดรี่จักรพรรดินี่ครับ ออกดอกสองดอกครับ
พร้อมกันออกดอกหมดสุดต้น
ต้นเดียว แต่เก่ามันสิบ่เคยมีต้นเดียวสองดอกจักเที่ย
อันนี้ก็เป็น ดอกคือกันค่ะ
แม่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะแดงจึ้งๆอยู่พุ่น
พุ่นออกดอกหมด
ตะกี้บ่เคยเป็นแบบนี้เห็นบ่แม่กาย
สิออกแต่ดอกเดียวแต่เมื่อกี้น่ะ
โอ
โอ้นี่แต่ธรรมดามันสิออกดอกเดียวติ
้ค่ะ
แม่นแม่น
บัดนี้ดอกที่สองกำลังโผล่ขึ้นมาอีก
จ้ะ
กำลังโพ
อัน
งามซ้ำเบิ่งดู
งามค่ะ
โอ้
เบิ่งใบก็งาม
จ้าจ้าจ้ากำลังงาม
อันมันธรรมดาสิ ต้องมีโชคแม่นบ่
แม่นจ้ะ
คันเพิ่นเป็นจั่งซี้ติครับ
จักสิแม่นอยู่นำเลขที่หรือสิแม่นนำดอกไม้นำธูปเนาะ
ครับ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 
นี่ก็ออกดอกหมดสุด
อันนี้ก็ธูปเพิ่นเพี้ยธูปเพิ่นน่ะ
ต้น จ้า โอ้ เดี๋ยวไป
230บ่
ครับ 230ครับ
เบิ่งเลขธูปนำกันค่ะพี่น้อง
230ครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกค้รั้งหนึ่งครับ
โอ นี่เด้อค่ะ
นี่แหละครับความพิสดารที่แม่กายเราอยากให้มาเบิ่งครับเพราะว่าดอกเดลี่จักรพรรดินี่
เลขธูป 230ค่ะ เลขธูป
ออกมาสองดอก
บาดนี้มาเบิ่งบ้านเลขที่บ้าน
เพิ่นจุดขอเด้อค่ะ
บ้านเลขที่บ้านเพิ่นจ้ะ
อ๋อ
ตรงกันกับปูผาแดง51แม่นบ่พุ่น
โอ้ ไปเบิ่งบ้านเลขที่
เอออยู่พุ่นน่ะแดงจึ้งครึ่งอยู่พุ่น
โอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นองค์หยังนี่แม่กาย
บ้านน้ำ เพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง
องค์พญานาค
องค์พญานาคกันนี่ องค์ปู่องค์นั่นนี่เนาะ
ยังเป็นองค์ปู่อยู่เนาะ
ครับ โอ้เพิ่นมีอันนี้พร้อมเนาะ
แม่นแต่กี้มีสองอันบ่บัดนี้ล่ะมันบินก็เลยสิเอาไป
โอ้มาทางนี้เด้อค่ะ
อันนี้บ้านเลขที่เนาะครับเนาะ
มีองค์พญานาค
จ้ะจ้ะ
อยู่นี่สิแม่นองค์ปู่ตินี่เนาะ
155
องค์ปู่ค่ะ
155/5 อีกนั่นน่ะ
โอ้155/5โอ้
หมู่ที่5นี่
155/5เนาะครับบ้านเลขที่ก็ได้
โอ้ มาด้านนี้บ้านเลขที่เพิ่น
อันนี้บ้านเลขที่นี่ไปตรงกับเลข
กับปูผาแดง
ภูผาแดงอีกโอ้ครับครับ
จ้ะ
15เนาะเลขปูผาแดงเนาะ
ครับ
ของปู่ผาแดง15
ค่ะ15
215แม่นบ่
จ้า 215
ครับ อันนั้นเลขธูปเพิ่น
เลขธูปเพิ่น215ตรงกันเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่มื้อวานนี้พ่อจ้ำเพิ่นไปจุดธูปได้553เด้
553บ่
ครับ
จ้า
553อยู่ ปู่ดำตะวันออกบ้าน
อยู่ดอนปู่ดำจ้า
โอ้ตะเวนออกบ้านพุ่นน่ะ
จ้าจ้า
ครับครับ
5หยังเกาะ
553 ค่ะ
553
ครับ
มื้อวานนี้ค่ะ
เอาได้ข่าวว่าแม่ไก่ซื้อไว้แล้วบ่
อันซื้อไว้แล้วอัน
เอาหันมาทางแม่
15 51
โอ้ 15 51ติครับ
กายเด้อค่ะ
บัดนี้ผู้หนึ่งนั่นยายล่าหันแล้วว่าแล้วฝันดีคักเป็นตาได้คักแล้วก็ซื้อตัวแล้วบ่ได้ซื้อตัวอื่นแล้วซื้อแต่15 51 บัดนี้แม่กายเพิ่นซื้อ5115แล้วก็8877ไว้อย่างละใบ
อืม
คนฝันเกี่ยวฝันว่าเอา ของเขามาขายในบ้านว่าซั่น
โอ
อืม
ใน้บ้านพุ่นล่ะบ้านแม่พุ่นน่ะ
จ้า
เอาของเขามาขายนั่นบ้านเมียงเพิ่นขายของกินเจ้าของขายเพชรมินจินดาซั่น
โอ
อืม
ขนของเขามาหลายซั่นมันสิบ่เข้าอยู่บ่ซั่นนี่
้ เป็น
บ้านเลขที่แม่ไก่เท่าใดครับ
51
อ้าว 51อีก
เอ้า เข้ากันอีกแล้ว
51จังว่า
ไอ
สิบ่เข้าอยู่บ่ซั่นดอก
โอ
เอ้าคันแม่ไก่ฝันนี่เข้าโลดเดะเนาะแต่เก่า
้
บ่งวดนี้คือบ่ฝันคือมีแต่
เนาะฝันจั่งซี้เนาะ
บ่คันคนฝันเกี่ยว
ผู้อื่นฝันเกี่ยวแม่นบ่
งวดนั้นน้องนวดได้70,000พ่อใหญ่สมภารว่าอันพ่อจำนะ โอ้ยแม่ไก่ว่าซั่นฝันว่าปลาเขา เจ้าเอาปลามาไว้ในเรือนหลายแท้เดะว่าซั่นได้70,000งวดนั้นน่ะงวดได้
อ
อ๋อ
หลายนั่นน่ะ
ืม
โอ้ส่วนมากส่วนที่ถูกนี่มีแต่ผู้อื่นฝันเกี่ยวแม่นบ่แม่ไก่
แม่น บัดนี้งวดก่อนไปอีกเนาะร้านค้าร้านนั้นอยู่ซื่อประตูโค้งนั่นน่ะ
ครับผม
จ้า
ฝันว่าใส่สูทงามว่าซั่น
จ้า
โอ้ยแม่ไก่ซื้อเลขตัวใดฝันว่าใส่สูทงามว่าซั่น งวดนั้นเล่นเลขใหญ่อยู่
ครับ
คือซื้อหลายตัวแล้วล่ะหือว่าซั่นน่ะถูกคือกันงวดนั้นก็ได้งวดนั้นได้ 35,000นึงดอกว่า
เออ
โอ้จ้าจ้า
ครับ
มันซื้อเลขหลายตัว
แต่งวดนี้ก็มีคนฝันเกี่ยวแม่กายอีกแล้วเนาะค่ะ
แม่น มีคนฝันเกี่ยวแล้ว
ฝันว่าขายเพชรนิลจินดาเนาะอยู่
ขนของเข้าเรือน ขนของเข้าไปขายบ้านเมียงเพิ่นขายของอยู่ของกินเจ้าของขายเพชรมินจินดาว่าซั่น
อ๋อ
อืม
โอ้เป็นความฝันที่ดีตัวนี้บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่เนาะ
สาธุให้เขาแหน่สาธุเนาะ
สาธุ
ส
ให้น้อยๆ
ให้
าธุสาธุครับ
จั่งซี้แหละอันนี้ก็รอนำญาติอีกซะก่อนนาหนองหงส์เพิ่นสิ
จ้า
อืม
จ้า
ให้วันที่15คือกัน
โอ้
รอ
เพิ่นสิเอามาแต่ไสแม่ไก่ญาติบ่นาหนองหงส์
เอามาตั้งแต่อันผู้ธุดงค์ผู้นั้นเพิ่นสิบ่ ให้ เพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิปหั้นนะแต่เพิ่นให้
โอ
โอ้จ้าจ้า
เลข
้เพิ่นให้เลขแต่เพิ่นบ่ให้
จ้า
เพิ่นสร้างแหมเห็นบ่วัดนาหนองหงส์แม่นเลาสร้างหมดเดะหั้นน่ะ
ถ่ายคลิป โอ้วัด
โอ้
เพิ่นให้แต่คนงานหั้น
ใน
วัดในบ้านบ่ค่ะแม่กาย
มา แม่นแม่น
โอ้วัด
เห็นบ่เพิ่นสร้าง
จ้า
ในบ้าน
งามงามอยู่นั่นน่ะ
จ้าจ้างามอยู่
แล้วไปหาหลานมื้อวานมื้อก่อนนี่ไปบักม่วงนะมื้อเจ้าโทรหานะ
จ้า
เลาก็ มื้อแลงเลาสิไปนอนทุ่งนาว่าซั้น
พระนั่นบ่โอ้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้โยม
พระ แต่ว่าคือว่าเลาฝันแล้วซั้นเดะ
อืม
เลาฝันได้ว่า 138คือเลขข่อยนี่นกฮ้อง88แท้ซั้นเดะ
โอ้โห
สามเที่ยน่ะแม่นบ่
ครับ
88น่ะ
จ้า
เพิ่นให้มา138เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นว่า อันนี้เป็นเลขฝันเด้อว่าซั้น
จ้า
อืมโอ้พระอันพระบ้านนั่นวันเนาะที่พระธุดงค์ที่ว่านั่นบ่แม่กาย
แม่นพระธุดงค์อันผู้ว่าหั้นล่ะ พระนานหงส์หั้นล่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
เลาสิมาฉันข้าวจั่งหัน ยามมื้อแลงเลาสิไปนอนทุ่งนา
จ้า
ครับโอ
อ๋อ้
เลาหั้นบ่มักถ่ายคลิปเลาว่ามันวุ่นวายว่าซั้น
โอ้ครับ
อ๋อค่ะค่ะได้แต่ตัวเลขปู่เนาะ
<laughs> แต่ว่าเลาปล่อย
อืม
แม่น
เราสิให้แต่ตัวเลขเนาะ
แต่เ
เลาสิให้แต่
ค่ะ
ราปล่อยตัวเลขให้อยู่
ตัวเลขมา
จ้า
อ๋อ
งวดหว่างหนึ่งหั้นเพิ่นก็ จั่งใดคือเคียนซุเที่ยเพิ่นสิว่าบน
อ๋อ
ล่าง อันกวด70เพิ่นก็ว่าล่างแม่นบ่
ครับผม
87เพิ่นก็ว่าบนตัวเดียวแม่นบ่แต่ว่าเพิ่นให้เลขมาสองตัวอยู่54แต่ว่าเพิ่นสิเน้นว่า87บนเด้อ
ครับ โอ้งวดนั้นวันเนาะครับ
มางวดนี้เพิ่นให้สามตัวมาบัดนี้เพิ่นให้71 73 84บัดนี้แม่กายสิถูกนี่ เลยซื้อไล่ลงมาหมดโลดบ่ตัดนะ
อืม
เพราะว่ามันหนึ่งแล้วมันก็สองแม่นบ่
ครับ
สามสี่เออเอาเลขสี่ตัว
จ้า อืม
ก็เลยได้ไคแหน่จักหน่อย
อืมงวดว่างหนึ่งหั้นเนาะที่
อืม งวดวังหนึ่ง
แม่น
ถูกเนาะ
หันแม่กาย
งวดเบิ่งหนึ่งหั้นล่ะ
บัดงวดนี้เพิ่นให้ตัวใดก่อนแม่กาย
โชคเนาะ
แต่บ้านนี้หลานว่าหลานอยู่บ้านนั้นพากันไปเอาบักม่วงเพิ่นว่า ปู่เมื่อคืนนี่ปู่ฝันว่าซั้น แต่ว่าบ่ทันชัดดอกเด้อฝันว่า ได้เลข138
138
คือนกฮ้องข้อยแท้ซั้นเดะ
138
อ๋อ
นกฮ้องน่ะมันฮ้องสามเที่ยเนาะ
ครับผม
88คือทรงเป็น88คือทรงเป็น77ไปจั่งซี้
อืม
อืม
ก็เลยซื้อไว้แล้วอั่นลอตเตอรี่นะ388 7773 สี่ตัว
โอ้ย
อืม
ว่าสิเอา377มันบ่ได้หั้นเดะ
อื ม
<laughs> เลยได้73ตัว
ได้73 ตัว
ได้มาอยู่อยู่นี่นะ
ตองเจ็ดเอาขอเบิ่งนำแหน่แม่กายบัดนี้
อ๋อปู่เพิ่นฝันได้ ตัวใดก็แม่กาย 138เนาะค่ะ
138
138ว่าซั้น
138งวดที่แล้วนี่แม่กายก็ถูกนำเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
โอ้งวดนี้ก็ฟังเอาเด้อพี่น้องปู่เพิ่นให้มา138ค่ะ งวดที่แล้วแม่กายเลาก็ถูกนำปู่ปู่ฉายาเพิ่นว่าจั่งใดค่ะแม่กาย
วัดธุดงค์
อืมปู่ธุดงค์
อ๋อพระธุดงค์เนาะค่ะปู่ธุดงค์ค่ะ
พระธุดงค์บ้าน
โอ๊ยอันนี้บ่แม่นอันนี้ของปู่อั่นนั่นตัวนี้ เลขนำปู่ผาแดงตัวนี้
โอ้เลขภูผาแดงให้
อ๋ออ๋ออันนี้แม่น
ครับครับ
อันนี้ตรงกันกับนี่เนี่ย
เลขปู่ผาแดง
อืม
ตรงกับบ้านเลขที่
ค่ะ
ตรงกับบ้านเลขที่นี่แหละครับ โอ้ 502351ครับ
อ๋อค่ะ
นี่แหละอันที่ว่าฝั
จ้าจ้า
นว่าได้ขนของเข้าเรือนเพิ่นหมู่ฝันน่ะ
โอ้ซื้อตัวนี้ล่ะที่แม่กาย
แม่น กับ8877นั่นน่ะ
อ๋อ
กับ
มัน
จ้ามีเท่านั้นเนาะค่ะแม่กาย
8877 ครับ
ยังอีกสองใบมันอยู่ไสล่ะบาดนี้
ค่ะที่แม่กายซื้อมีเท่านี้ดีเนาะค่ะ
ยังอีกสองใบ
จ้าเหลือแต่
เอ้า สองจั่งใดบ่แม่นสามพู้นบ่บาดนี้
<laughs>
<laughs>
คือว่าสิผ่อนน้องวดนี้น้อ
คือหลายใบแล้วติ
โอ้สี่สี่เท่าเก่า
อ๋อคือเก่าแล้วติ
นั่นนั่น
โอ้โอ้นั่น
โอ้นั่น
อันนี้ที่คนฝันเกี่ยวดีๆเนาะก็เลขชุดนี้เท่านั้นเนาะมันบ่
จ้ะ จ้ะ
194388881777 <laughs> ตองเจ็ดค่ะ
27ครับ27
บาดนี้อันเกี่ยวปู่ฝันว่า138มันเกี่ยวกันกับ38อยู่นี่แม่นบ่
จ้าจ้าจ้า
ครับ 138
มันหาบ่ได้ซุมนั้นน่ะ
โอ้ 388จ้านี่คือปูฝันปูที่แม่ไก่ ถือกน้ำเพิ่นงวดที่แล้วเด้อค่ะ
เพิ่นสิถูกมาสู่งวดแล้วเดะ
โอ้ปู่นั่น
หุกะผิดงวดว่างหนึ่งหั้น งวดว่างหนึ่งผิดเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ว่า27แม่นบ่72 แม่นบ่เพิ่นว่า71 73
ครับ ครับ อืมโอ
เพิ่น้ขาม 72
84เพิ่นข้าม72
แม่กายก็เลยซื้อรูดลงเลย
แม่นซื้อรูดลงเลย
ก็เลยได้
ครับครับ
อันนี้คือโชคของแม่กายเด้อค่ะ <laughs>
ครับครับครับเอา บัดนี้เฮามาฟังทางนี้มาเบิ่งทางนี้จักหน่อยกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวจังสิมา ไปเบิ่งต้นดอกนี้ต้นธูปอยู่นี่
ดอกโชคลาภตัวนี้
นี่ครับเลขธูป230ครับ230ครับบ้านเลขที่ก็สวยครับพี่น้องครับ155/5ครับ มีแต่5555เท่านั้นครับ
155/5แล้วก็บ้านเลขที่แม่กาย อยู่บ้านกัน
51
51ครับ
51เนาะ
ตรงกันไปหมดครับงวดนี้เอามันก็ไปตรงกับปู่ผาแดงอีกต่างหากครับพี่น้องครับ
งวดนี้
เอา
อัน
สวยๆทั้งนั้นครับเดี๋ยวมาทั้งแม่กายบ้านเฮา
49 ทั้งนั้นเป็นหยังแม่กายทั้งนั้น
อันเขียนเฮง
อ๋อ
โหเฮงเขาเบิ่งในดวงว่าเดือนใดสิ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ
เฮงตัวใดเขาเขียนลง
โอ
โห้เฮงโหเฮงเพิ่นว่าซั่น
ค่ะ นี่กระตาเหลียบไปเห็นเด้อค่ะ49อยู่ด้านนี้ค่ะ
โอ้ย จุดทางใต้เด้อจุดทางใต้สำคัญอยู่เด้ออันน่ะ
นี่ล่ะ อ๋อมีจุด
เพราะว่าไปจุดธูปอยู่มื้อไป ท่านได้ถ่ายคลิปไป
พอแล้ว
บ่ทันทายจ้ะ
จุดธูปมื้อผู้ใหญ่บ้านไปปลงบา
อืม
จุดสามอัน แม่กายนี่ก็จุด ผู้ใหญ่บ้านคือแม่นพ่อจ้ำ
โอ้จุดธูปเมื่อไปปลงบาที่แม่กายจุดธูปที่มือไปปลงบาที่
แม่น แม่นแม่นแม่นพ่อจ้ำจุดคือแม่นผู้ใหญ่บ้านจุดได้340
อืม
บัดนี้ของ เจ้อ้อยนี่242 240
อืม
บัดของแม่กายนี่ 104ลงนี่หมด
อืม
จังว่าอย่าลืมจุดมันว่านั่น
โอ้ยอย่าลืมจุด
โอ้มาลง 104หมดสิ
04หมดซุคน
โอ้
หรือสิเป็น409ไปจั่งซี้บ่ฮึ
ลงท้าย ก็บ่รู้จักคือกันแต่ว่ามันสิมาลง 40 มัน
มีจุดมีจุดเนาะ
ทั้งสามอันแหม
ธูปที่จุดอยู่ดอนปู่ตาเฮา
แม่น ดอนปู่ตามื้อวันที่ใดเนาะเพิ่นไป
ไปแก้บนผู้ใหญ่บ้านบ่เอาไปปรงว้าบน
ปลงแก้บนผู้ใหญ่บ้าน บาบนผู้ใหญ่บ้าน
ไปแก้บนเนาะไปแก้บนผู้ใหญ่บ้านมีลงท้ายหมดแล้วก็ลงศูนย์พร้อมบ่แม่
แม่น แม่น
นี่
กาย
แม่นลงศูนย์พอศูนย์ก็ได้สี่ก็ได้
เด้อค่ะเลขธูป
โอ้ครับ
แต่ว่าซุมเทิงนั่นต่างกัน
230 เด้อค่ะ เลขธูปค่ะเลขธูป
เทิงต่างกันแต่ว่าลงท้ายนี่คือกันหมด
แม่น แม่น
230เพิ่นจุด
โอ้
จังว่ามาเห็นจุดนี้จังว่าคือพ้อจังค่อยคือพ้อเจ้าของก็บ่เอาเด้
ขอค่ะ อยู่ต้น ไม้มงคลนี่แหละค่ะ
ครับ มันก็บ่แน่เนาะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดแล้วเนาะ
แม่นอยู่
ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่กายหลายๆเด้อครับเด้อที่ให้
จ้า
แนวทางครับขอบคุณครับแม่กายครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ แม่กายค่ะ
จ้า มันยังสิมีอีกอยู่ที่ต้นซุมเขียวๆมันบ่ซันนี่
จ้ะนี่เด้อค่ะ พี่น้อง แม่กายแล้วก็ พามาบ้านในบ้าน
บ้านนี้
หนองบัวบานนี่แหละค่ะ บ้านญาติ
บ้านนี้ละ
แล้วก็พามาเบิงธูปที่จุดขอ อยู่ต้นไม้มงคลเนาะค่ะ เป็น230เด้อค่ะ บ้านเลขที่ก็551 155ค่ะ แล้วก็มีเพิ่นเขียน เป็นเลขมงคลไว้40ค่ะ
3 3
409 49
2โอ้อันเลขมงคลนั่นบ่
จ้า49แล้วก็มีจุดด้านล่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับ ตัวเลขทั้งหมดนี่ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะคันพี่น้องมักพี่น้องชอบก็ หยิบลอตเตอรี่ไว้คือแม่กายล่ะค่ะไว้จักใบสองใบลอตเตอรี่แม่กายก็คือสิเห็นนำกันแล้วเนาะค่ะ เราซื้อลอตเตอรี่แล้วเราก็ฝันดี มี5115แล้วก็8877ค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้คันมักคันชอบก็เอา ไปลงทุนคันบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังที่เขามาให้กำลังแรงใจสำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอแค่นี้ก่อนถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อทางช่องสิได้หาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ